สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิไปปากเซ่ไปเบิ่งกันว่าน้ำทางนี่สิเห็นบ่นักเลงไม่เศร้าคันเห็นนักเลงไม่เศร้าแล้วก็สิขอถ่ายรูปนำเพิ่นแล้วก็สิหยอกเพิ่นจักหน่อยเนาะสิให้เงินเพิ่นจัก20,000นั่นนะแล้วก็สิหยอกเพิ่นพี่น้องไปไปเบิ่งกันว่าสิเห็นหรือบ่เห็นโอ้บรรยากาศผู้พี่น้องผู้ยังไงเฮ้ยผู้กลางเฮือน
เอ้ยพวกแก
เออเหือนพูดทางทางอะไรเบิ่งทางอะไรตอนนี้กำลังไปปักมาหอดเที่ยวเขาแป้งไอ้ดอกมาหอดบันนักเลงไปเศร้า ว่าสิเห็นเพิ่นอยู่เหรอเนาะดูทางกันนะนี่นี่นี่แม่นบ่อยู่ฮะพูดพูดพูดแม่นบ่โอ้นี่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 โอ้ได้สิหยอกคนพี่น้อง สบายดีถามถามทางไงนะ อันนั้นไปปักเซ่ไปทางไหน
อันนี้ปากเซกไปทางนี้แล้ว
บ่โอ้เอ๊ะขายยังนี่ขายยังนี่
บ่บ่บ่เราเราบ่ได้ขายหยังดอก
บ่เจ้าเจ้าเจ้าซื้อจะได้นี่
บักแกด
มาแก่โอ
ขอข้อเงินใบเศร้าในลูก
ขอเงินไปเศร้า
เออ
เจ้าเช็ดยังเงินไปเศร้า
นี่นะลูกก็จะไปท่านบุญบรรณแก้วกับบุญบรรม่วงนี่นะมืออื่น
โอ้เอ๊ะ
สวงเอาแม่นนะบ่เฒ่าสวงเด้อบรรณแก้วแล้วมืออื่นเขาจะเบาอยู่ไรบ่สวงเด้อจักสิแม่นหรือบ่ยันบ่แม่นกับปะนะ
โอ้ยังไงอยู่วะ
คันบ่แม่นกับปีหน้าจังสิเฮ็ด
อันนั้น เจ้าเจ้าเมียผู้ซื้ออันนั้นบอกซื้อติ้วบ่พวกผู้ซื้อติ้วบ่
เออเอออัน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 นั้นได้ลูกสาวติว
ติ้วหันเมียเจ้าบ่หรือว่าใจ
บ่นะหาบ่หาบ่แม่นเมียเขาลูกเธอเธอเธอมาดูบ่นะถือกันซื่อๆดอก
โอ้เป็นโมกันบ่
ไอ้ว่ามันตายเลยสินะ
มันก็ย่างเด้อไอ้ติวไอ้ติวมันบ่ได้ตายง่ายเด้อย่างอยู่ไร
บ่ทันใต้บ่
บ
เจ้าคือไห้น้ำมันว่างั้น
่
เอาปิดเพลงไหนบ่โอ้ติ้วหันเนี่ยมันได้บ่คันสมมุติว่าสติ้วใต้เจ้าสิกินฮอดเราอยู่บ่
จุดหอดอยู่ดอก
เจ้าสิให้นำเราอยู่บ่
ป้ามือได้ตลาดทำแป้ง วันอาทิตย์ มันคือมือ
บ่คันว่าสติ้วใต้เจ้าสิให้นำเราอยู่บ่
บ่เขาบ่ให้จักดีดอกข่อย
แต่เจ้าบ่กินฮอดเราบ่จ้า
บ่
ให้แม่ก็สิให้สาวพัน
เออ
แต่ก็คือว่าคือฮอดมันอยู่ร้อยติวหั่น
เราเราเราคนงามบ่
ก็งามเด้อเฮ้ยอีติวเฮ็ดไปแต่ขี้เดียดลูกอีติวหั่นเนาะ
แบบสรุปแล้วงามหรือไม่ได้ขี้เดียด
เอองามอยู่ดอก
เขาจะให้เพิ่นสิให้สาวพันนี่เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้อยู่นี่
หายเศร้าปัด
แต่ยังไงไม่เศร้าบ่
เออคนจะได้เงินใบเศร้านะลูก
สียังเงินไปเศร้านี่
นี่นะลูกก็จะไปซื้อข้าวเมาตลาดมือฮื้อได้ลูก
โอ้
น่านหอดขึ้นสิใต้ตลาดห้ามัน
เป็นลุงเสยแล้วมื้อนี้
หอดแล้วดูก็บ่หอด
เจ้าบ่หนาวบ่นี่มัน
บ่บ่กูแหงกูแหงขี้ขานนอนมันน่าแจ้งได้
เจ้าบ่หนาวบ่ลมนี่
หนาวคือกันนะจ๊ะบ่หนาวกันลูกแหงหนาวหั่นนะ
โอ
อันนั้นบ่ลูกสวงเยอะบัดนาแก้วจะบ่ไปบ่มืออื่นสวงเยอะบัดนาแก้ว
้ มื้ออื่นนี่บ่
เออกับมืออื่นนี่ละ
เจ้าเจ้าบ่ไปบ่
ไปคือกัน
ให้ข่อยไปน้ำที่ข่อยบ่จ้างปานนางแก้วข่อยสิย่างน้ำก้นเจ้า
มานะขี่รถน้ำเจ้าหันไป
โอ้เอาเอารถไปน้ำรถข่อยเนาะ
เออมืออื่นเด้อจะกลับมาขออยู่นี่เด้อ
โอ้ เออโอ้ยจะได้ว่าตัวยันบ่ได้ไปเด้อ
มานะเอากับพ่อเฒ่าเนี่ย เอากับพ่อเฒ่าเนี่ย
เดี๋ยว โอ้
พ่อเฒ่าจะบ่ว่าจะบ่ไปบ่ขี่รถไปน้ำเด้าพ่อใหญ่มืออื่น
ก็ก็ญาติเราหายก็แต่เราว่าพอเท่านี้ไป
ฮะอิหยังนี่ข่อยว่าจะนุ่งซินบ่แม่นบ่นี่
โอ้
ผ้าสบกยังปูบ่นี่
เออ
โอ้เจ้าบวชขึ้นสิเทศเก่งเนาะ
บ่บ่เตะบ่เป็นนะลูก
บ่
บ่ขอไปเศร้า
ไปเศร้าเออได้ได้ข่อยสิให้เจ้าเว้าก่อนสมว่าสติวเราเจ้าสิกินฮอดเราอยู่บ่คันเราตาย
มาขอยก็คือขอยก็คืดฮอดมันอยู่ในอีติวหันลูกขอยก็คืดฮอดมันอยู่อีติวค่ะ
บ่บ่ได้พอกันด้นหรอบ่
บ่
พอได้ยินเขาว่าสติวนี่นี่งามขนาดไหน
มันก็งามอยู่บ่ลูกอีติวว่านะบ่ลูกมาค่ายหยอกข้าก็หยอกมันยังบ่เด็กน้อยหันลูก
หยอกไหนหยอกร้ายขนาดไหนยายติวเขาให้เงินมิตรไปหาซิบไหน
บ่
เออ
มันเป็นยังหาลูกให้นะคะไปย้ายเด็กน้อยไว้อีติวหัน
เออ
มันสมาควงแต่ว่าอีติว แล้วก็ว่าย่ายก่อน
เออหากแต่ว่าติวนี่เราเราบ่ได้นุ่งสินคือเจ้าไหน
ปลาหีบ่ลูก
บ่แล้วนุ่งสง
บ่ เท้าติว ลุงได้บ่เด็กน้อยหยอกมันดู
อูลายเลย
ได้แต่ว่าข้าหยอกข้าก็หยอกมันคือกันเนาะว่าข้าหยอกข้าก็หยอกคือกันนะ
ลายละ แมนแมนแมน หยอกเลย เราก็ถามหาเจ้าตลอดไหน
ถามถามอยู่เสะบ่
เออถ้าติวหาถามมาเห็นบ่อยแกดแฟนข่อยแล้วถาม
โอ้สติวบ่รู้
เออ เราก็คิดฮอดเจ้าคือกันเลย
เสื้อบ่ได้ใส่บ่สมาปลาโตเนาะบ่อยากลงลงปลากะยามันนะเนาะคนแนวนะ
เรางามไหนเดี๋ยวนี้
บ่
เออห้องเพลงให้ฟังหน่อยสิแจเงิน
ฟ้าเอ้ยฟ้ามาถ่วมมาถ่วมกะยาแม่มัน
เต้นเต้นหน่อยหนึ่งเอาเอ้ยเสียเงินนี่เต้นเต้นเอ๊บเอ๊บเอ๊บเต้นมันมีเสียงเพลงเนาะเอาใบเศร้าเด้อนี่
เออให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อลูกเด้อ
ให้น้ำมันในตีบาทหนึ่งอะ
เออ ให้ให้น้ำอีติวเบิ่งจังหน่อย
เออ
อีกบาทหนึ่ง
เออ
โอ
เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
้คักคักคัก
เออไปลูกไป
คอยที่จริงแล้วคอยหยอกซื้อคอยคอยเห็นเจ้าแล้วคอยแม่เล่นน้ำ
เจ้าไว้บ้านวันนี้เจ้าไว้บ้านวันนี้ตีไว้บ้านวันนี้ตีเนี่ยมันตั้งแต่
ให้เจะห้างให้เจะมีเด้อลูกให้เจะร่ำให้เจะรวยเด้อลุงลุงจะบ่ไปบ่บุญมาหน้าแก้วมืออื่น
บ่ได้ไปบ่ได้ไป
ค่ะมันใกล้บ่
นี่บ้านคอยอยู่นี่ใกล้ๆกับบ้านเจ้านี่บ่ใกล้กันหรอก
บ่
ที่จริงแล้วหันคอยเห็นเจ้าแล้วคอยอยากแวะมาเล่นน้ำเจ้าซื่อๆ
เออ
คอยเห็นเจ้าในโซเชียลอะนะ
ยังนะลูกไก่ติ้วจากกระทามมันจะบ่ลูกไก่ติ้วฮะ
เออ ถามถาม
ถามถามมาจากไหน
ถามว่าเจ้าฮู้จักบ่ไอ้แก่เราว่าผัวข่อยเองแล้วเราว่าแม่นบ่
เออข่อยนะ
เจ้าเป็นผัวเราบ่
หมอน้าไม่ต้องหมอน้าไม่ต้องข่อยนะเป็นผัวอีติ๋ว
เออกับเจ้าติ้วว่าเจ้าเป็นผัวเราความหมาย
บ่
ได้รู้ก็จะคน
บ่มีบ่มีลูกบ่คนนะ ลูกข่อย
สรุปเลยเจ้าก็จะติ้วไผเป็นผัวไผเป็นเมีย
บ่น้ามีแต่ข่อยบ่น้ามีแต่ข่อยรับเป็นผู้เขา
เจ้าโบนาบ่ลมพัดเนี่ย
หนาวคือกันนั่นแหละลูกหนาว
เอาว่าเสือมือนายซื้อมาฝาก
บ่บ่หนาวลูกผมบ่อยากได้เสื้อได้แพ้นะบ่อยากได้เสื้อบ่บ่ผมบ่นุ่งเสื้อ
โอ้
จะได้แต่ไปเศร้าเนาะ
ผมบ่นุ่งเสื้อนุ่งแพ้แล้วมันฮ้อน
นี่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 บ้านเจ้าเองบ่เนี่ย
อานากันได้ลูกบ้านเขาอยู่บ้านสว่างพุ่น
จืบอ่ะ
โอ้เจ้าจะขี่ยางเมื่ออีกบ่
บ่เขาบ่ไปดอกนั่งอยู่นี่เนาะป่าเนาะ
เออเออ
บ่ได้เขาไปหาเนาะทับแปะ
เอ้ไปนอนกับเพื่อนน้องสาวคนนั้นแหละ
เพื่อนน้อง
โอ้เพื่อนน้องเราบ่
กะแม่นเนาะพ่อเฒ่าบ้านเขาอยู่บ้านสว่างเนาะพ่อใหญ่
แปลง
สว่างบ้านข่อย
แล้วเคยกินน้ำชุบข่อยแล้วเคย
โอ้
เขาน้ำชุบข่อยยังไปล่างหนึ่งแล้วเอาปั่นในเหล้า
ไปพวกเขาหาย
โอ้
ข่อย
มื้อนี้มาแต่ไสมื้อนี้มาแต่ไส
ก็ไปย่างเขาก็ย่างมาแต่ทางแม่เขาว่านักแกต้องก็สิตายลงก็ขี่ขี่รถนำเขาเจ้ามา
โอ
ไป้สิไปทนย่างไกลบ่ไกลเนาะ
เฮ็ดไปหยังซะ
อยากไปนี่นะ
ไปคู่มือบ่
เออ
โอ้
ไปอ๋อนั่นแหละ
จากกับบ้าน
นะ
เจ้าคือบ่ย่างฮอดสติวเลยโลด
บ่ลุงบ่ไปดอกหอเต้นทางแม่มาแล้วก็ขี่รถมา
เจ้า
นี่เอินลูกวะนี่
คือว่าจังซี่ฮะ
ว่านี่เอินลูกวะนี่เอินลูกวะนี่
อืมลูกอ่าอันนั้นบ่ลูกมีบ่ทงกาแฟลูกก็อยาก
กระเพมีบ่บ่มีกระเพ
กาแฟใส่น้ำแข็งหั่นนะ
เดี๋ยวมานาข่อยสิเอามาฝากเด้อเจ้าอยากหยังข่อยสิเอามาฝาก
เออ อันนี้ลูกข่อยข่อยอยากขะเมา
โอ้เขาเมาบ่มีเด้อ
อยู่เซ่ซะมาหลายแต่ขะเมาอยู่เซ่ฮะ
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวข่อยสิมาฝากเด้อ
ถามแล้วตีละสิอยู่ซะอยู่ผู้ชมก็อยู่ดีเขาถามแล้วก็
เออ
เจ้าลอง โอ้หมวกเราโปโลบ่ได้หมวกเรา <laughs> ข่อยเมื่อก่อนเด้อ
เออ เมื่อเมื่อ
เออขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อข่อยมาแม่ยอมเจ้าซื้อมาแม่เรียนน้ำเจ้าจริงๆแล้วข่อยขี่รถก้าเจ้าก็เห็นเจ้าแล้ว เมื่อเด้อเดี๋ยวบรรณาสิซื้อของมาฝาก
เออ
จะจื้อบ่ข่อยนี่
จะจื้อจะจื้อ
เออจื้อกันไว้เด้อ
ซื้อจะได้อะจือฮะ
เราโบหูเด้อขอยซื้อพรเด้อ
อืม
ขอยซื้อพร
ซื้อพอด
เออบ้านน้องแต้งเนี่ย
อันนั้นได้รุ่งบุญมานะแก้วตีนดำเรื่องดำโบกได้รุ่งบุญมานะแก้วไปนะมือสิไปเบิ่งหมอลำเรือ
เออ เจ้าสิไปบ่เจ้าฮะ เจ้าสิเต้นแบบไหนเต้นให้ข่อยเบิ่งแหน่เจ้าสิเต้นแบบไหนเอา
อันนั้นมาลูกเต้นคือหางเครื่องเนาะ
เออเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาฮึบฮึบ
ถ้ากระเต้นนะเสียนะหางเครื่องเขาว่ามาเต้นมาเต้นคือหมอลำเรือ
เอ อเออ เออ ห้องเพลงนำที่
โอ้ยพายว่าทอมทอมกับยาแม่มัน ไปร่วงไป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 
โอ้ โอเคโอเคบ๊ายบายเด้อเออบาย
ไปบ่น้องแตง
สรุป โอ้พี่น้องเจอสมมานักเรียกไปเศร้าดีคอกันไปเศร้าไปเอาไปดิคอยกันฮักกับกลางแหลกได้เห็นเราเออรายเลขกันได้ที่จริงแล้วแหละเบิร์ดคัตติเบลก่อน ที่จริงแล้วแหละพี่น้องคอยกะครั้งแรกที่เห็นกับเรา บ้านก็บ่ได้ใกล้กันหรอกจากบ้านเรามาหาบ้านข่อยประมาณสองหลัก แต่ว่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่งมื้อนี้แหละ มากับอ้าวให้ออกชื่ออยู่วะดิ <laughs> มากับอ้าวเลยเห็นเราก็เลยแวะหยอกเราพี่น้องที่จริงแล้วเราก็
โอกาสหน้า
หลายคนก็คือสิฮู้ว่าเราเป็นแบบใดแต่เฮาก็หยอกโดยความเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ล่ามาได้วันนั้นนั้นนี่ ยานว่าถามเราหลายเถื่อลบไปลบมานะยานพี่ยานน้องเว้าเนาะก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเราก็เบิกว่าข่อยเคยเห็นได้เราหายคนบางเถื่อถามซูซี่หลายบางอย่างเนี่ยข่อยยังขึ้นยานเราเสียหายนะเพราะเราว่าไปไปเอา <laughs> บ่ขึ้นว่าสิเห็นมันพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาโอเค
แมนแมนแมนสบายดีเด้อ
จอยเบอร์สิบเจ็ดบ่ใส่ยา
แมนแมนแมนใส่งานจอยเออ
พี่น้องแซ่บอีหลีเบอร์เจ้าเก่าปักเซ่เด้อ
มายามไปเด้อ
ก่อนสิฮอดสี่แยกไฟแดง แม่นบ่
แมนแมนตลาดเบื้องห้อง
ฮะตามแยกเนาะลูกซีนเจ้าเด็ดเป็นเด็ดลูกซีนเจ้า
โอ้ครับแมนแมน
พี่น้องไปอยู่ปักเซ่คือสิหูดีเนาะมาซีมึงเด้อหรือว่าคนมาอยู่ในเมืองเขามากก็ลองมากินเมืองใดเนาะ
แมนแมน
ตัวเท่าไหร่นี่
วันเช้าเช้าเช้าหาสามสิบ
เออสุดยอดพี่น้อง
เพิ่นมายามแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมายามแล้วเพิ่นจะมาสอนวีซ่าให้แล้วนี่
มีแต่ว่าผู้ใดอยู่ปากเซ่เห็นแล้วแล้วเศร้าด้วยเล่นกับเราเนี่ยคอยฝึกกันแล้วสูตรหนึ่งเนี่ย
ได้แล้วครูแอดครูแอด